You win?
ออกไปช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
No, my teacher only gave us 10 minutes.
10 minutes? Yeah, that's for sure.
คุกกี้ go in the gate ลูก Go in the gate ลูก Come on.
It could take 45 minutes or an hour.
ซาลาเปาไม่ได้ซื้อไปอุ่นกินนานแล้วค่ะ 10 เหรียญ This one, darling. ซื้อแตงโมให้ณลินก่อนค่ะ
In the same vacation?
น้องมาก็ได้ เห็นณลินเลยพอมา ไปช้อปปิ้งเอาของเขาตู้ยอกตู้เย็นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแตงโมแม่บ้านได้แตงโมมาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็น season ของหมักแตงโมเนาะค่ะเนาะซื้อแตงโมยังไงให้หวานแล้วก็เนื้อแดงเนาะค่ะแม่บ้านจะเคาะดู เนี่ยถ้าก้องก้องก้องประมาณเนี่ยก็ดูตรงตูดนี่ค่ะถ้าตูดตาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ คือหวานแดงเนาะค่ะเต็มที่นะคะถ้าจะให้ได้คือเอาให้ลายตรง แต่ก็พอช่วยได้นะคะ แล้วก็ได้กล้วยมานะคะ ที่บ่ได้เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็ได้พัมมาค่ะ ได้ลูกพัมมาอร่อยหวานกรอบนะคะ ลูกพัมเนี่ยค่ะแม่บ้านล้างแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ให้น้องณลิน และน้องณลินอยากกินก็หยิบกินโลด แล้วก็ พีชนะคะนี่แหละค่ะ มาแล้วก็เอาของเข้าตู้เย็นเรียบร้อย กินอาหารเย็นเรียบร้อยแม่บ้านสั่งพิซซ่าจากคาสโกมานะคะง่ายๆ แล้วก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปทำสวนต่อค่ะ เพราะว่านอกบ้านตะวันตกดินซ่าค่ะ ตะวันตกดินก็ประมาณเกือบ3 ทุ่มค่ะปะเดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปทำสวนต่อจ้าเพื่อนๆจ้าสวย baby lilac หอมด้วยค่ะ หอมหอม หอมมากค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาตัด ตกแต่งพุ่มไม้กิ่งไม้เนาะค่ะนะโอ้ยสวย สวยมากเลยอ่ะเนี่ยหอมด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูแม่บ้านจะตัดแต่งพุ่มไม้เนาะเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ อุปกรณ์พร้อมค่ะ จะแต่งนะคะพุ่มไม้นะคะเห็นไหม ใบเพิ่นเริ่ม ขึ้นมาแบบสวยงามเลยค่ะแม่บ้านก็จะแต่งออกนะคะ จะตัดแต่งกิ่งไม้พุ่มไม้ นกก็ได้โอ้ยพี่เชื่อ เนี่ย จะแต่งให้เพิ่นได้เหมือนเนี่ยค่ะ เนี่ยแม่บ้านแต่งไปแล้วนะคะ แล้วก็ แต่งไปแล้วค่ะ เหลืออีกเยอะเลยค่ะ เอามาค่ะ ช่วยแม่บ้านกันค่ะ งามค่ะดอกไม้นี่ค่ะงามงาม โน่นแม่บ้านก็แต่งต้นโน่นไปได้หนึ่งแล้วนะคะโน่นค่ะ แต่งทุกวัน นี่แหละค่ะชีวิต เราทำทุกวันก็สวยทุกวันเนาะค่ะเนาะสวนเห็นไหมบรรยากาศดีดี ดีคักดีแน่ค่ะ โอ้ย ขอตัวแป๊บนะคะเดี๋ยวตอน แม่บ้านแต่งแล้วแม่บ้านจะให้ดู อีกรอบเนาะค่ะ เครื่องเนี่ยค่ะ เกี่ยงปั้นลั่นเลยทีนี้ไหวก็หัวหล่นเลย บ้านตัด หญ้าให้เพิ่น <laughs> ปนล้นเลยทีนี้ ย้ายไปตัวนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะไปตัดกลุ่มนั้นค่ะ ตรงข้างหน้านะคะ แต่ละปีก็ต้องตัดแต่งประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างหน้านี่ตัดเรียบร้อยทุกต้นแล้วค่ะ แต่งเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บเศษ ที่เราตัดออกนะคะ นี่แหละค่ะ เสียง แต่ละบ้านเขาทำสวนกัน วันนี้เราช่วยกันทำสวน แม่บ้านตัดแต่งกิ่งไม้ นี่ค่ะ เอาเป็นร่มเวลาน้องณลินขึ้นมาเล่นข้างบนนี้เนาะค่ะเนาะ ต้นดอกไม้กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะดอกสีม่วงนะคะเนี่ย นี่คือดอกสีเหลืองค่ะดอกสีเหลือง สีชมพูนี่ดอกสีชมพู นี่ดอกสีเหลือง วันหยุดของเราก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศเริ่มดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วนะคะพ่อบ้านตัดหญ้าค่ะได้ยินเสียงรถตัดหญ้า สวยเนาะค่ะเนาะ สีม่วงสลับขาวนิดๆ ส่วนพ่อบ้านโน่นค่ะตัดหญ้า บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็นนะคะ 6:57 อากาศร้อนมากวันนี้ค่ะ การทำ สวนชีวิตริมรั้วแต่ละวีแต่ละวันของแม่ปาง จะประมาณนี้แหละค่ะ ความสุข ส่วนนารินกับ เขียดตะปาดค่ะ อยู่ได้ทั้งวันค่ะ ไหนดูสิ นั่นน่ะมือหน่อยๆนั่นน่ะมือหน่อยๆมือหน่อยๆ ทำสวนด้านล่างเรียบร้อยค่ะ ก็พาขึ้นมาเดินดู ต้นไม้พุ่มนี้ค่ะ ดอกไม้ บรรยากาศยามเย็น ดูบรรยากาศสิคะ สวยมากเลยค่ะ มัวแต่ทำความสะอาดลงมอด ด้านล่างเนาะค่ะ ขึ้นมาข้างบนเขานี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้รับไม่ได้เลยค่ะ ดูค่ะ ขึ้นมาบนเขาเนี่ย โอ้ย ต้องขึ้นมาจัดแจงนี่แหละค่ะ การทำสวน never จบ never สิ้นเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ เดี๋ยวแม่บ้านต้องขึ้นมา เก็บพวก หญ้านี่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ โอ้ย บนเขาบนเขาปีนี้ มัวแต่อยู่ด้านล่างนะคะ ดู สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคน เปิดคลิปด้วยการพาไปช้อปปิ้งคาสโก้ แล้วก็ กินอาหารเย็นเรียบร้อย ออกมาดายหญ้าแล้วก็ลงมอสนิดๆหน่อยๆ เรียบร้อยค่ะสำหรับ วันนี้แม่บ้านก็ขึ้นมาเช็ค บนเขานี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ รับไม่ได้เลยค่ะดู โอ้ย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  เขาสามชั้นเลยนะคะ น้ำริมรั้วบ้านแม่ปางเลยเขาสูงเลยทีเดียว เนี่ยเดินลงไปก็เป็นชั้นที่สองตรงนั้นค่ะ ชั้นที่สองตรงนี้ค่ะ จุดนี้ นี่คือชั้นที่สาม รกมากเลยค่ะ เดี๋ยว วันไหนว่างที่บ้านต้องขึ้นมาดาหญ้าอีกแล้ว เนี่ย นี่คือชั้นที่สองนะคะชั้นที่สองที่น้องณลินชอบขึ้นมานั่ง เล่นอยู่บนนี้ค่ะ นั่งเล่นอยู่บนนี้แล้วก็ปีนต้นไม้ต้นนี้ค่ะ แล้วก็ชั้นแรกนะคะ แม่บ้านก็ลงมอสเรียบร้อยค่ะ รอบๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่ปางและน้องณลินด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ปรางและน้องณลิน ด้วยนะคะ โอ้ยไปกับบรรยากาศ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ วันละนิดวันหน่อยๆมอสก็ยังเหลือ เดี๋ยวทำต่อวันไหนว่าง ไปแล้วนานแล้ว Purple Island สีม่วง ไอแลนด์สีม่วง ตรงนู้นก็เรียบร้อยค่ะ